สวัสดีฮะท่านผู้ชมวันนี้จะมาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะฮะ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับรถตำรวจที่หาดูยากบนถนนนะ ทั้งรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่ คือจะหมายถึงแบบว่าบางรุ่นนะคือไม่ได้ค่อยได้วิ่งเยอะกันมากเท่าไหร่ หรือเห็นน้อยนะครับนะบนถนนเนี่ย ก็จะมีทุกรุ่นเลยที่ผมเอามาให้ดูนะฮะนำมาพูดถึงเนี่ยก็จะมีหลายรุ่นเลย ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะฮะ บางคันก็พอเจอบ้างบางคันก็หาดูยากมากๆเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถตำรวจเนี่ยจะเป็นพวกกระบะใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะคือเก๋งมันก็มีบ้างนะครับผม แต่ว่ามันจะหาดูยากเล็กน้อยนะฮะ ก็จะมีรุ่นไหนบ้างก็ไปดูกันเลยนะฮะ มาดูรุ่นแรกครับผมจะเป็น Toyota Vios ตัวเห็บหมานะฮะ ตัวล้อกระทะเองก็ยังหายากเลยนะครับผม นับภาษาอะไรที่เป็นรถตำรวจนะฮะ รถตำรวจเองเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งน้อยพอสมควรเลย เพราะว่าตัว Vios เนี่ยคือค่อนข้างที่จะเป็นรถตำรวจเนี่ยแบบน้อยมากนะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเจอเนี่ยก็จะเป็นแบบทั่วไปมากกว่าที่เป็นรถของประชาชนนะ แต่ว่าถ้าเป็นรถตำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะหาดูยากมากๆเลย อีกอย่างเป็นตัวสเปคล้อกระทะด้วย ซึ่งนานๆทีจะเจอทีนะฮะ แม้แต่ตัวปกติที่เป็นล้อกระทะเนี่ยก็ยังหายากเลย ซึ่งเท่าที่ดูจากรูปเนี่ยมีทุกรูปนะครับนะ แต่ว่าจะเป็นแบบตัวคันเดียวกันนะครับผม แสดงว่าออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะ เป็นคันซ้ำๆนะครับผม ก็คือคันนี้แหละคุณผู้ชมกับคันสีขาวนะฮะ ไปดูคันต่อไปก็จะเป็น Nissan Teana ตัวนี้ประมาณปี สองพันสิบห้า นะครับผม เป็นรถตำรวจทางหลวงนะฮะ ก็ประมาณนี้เลย สีก็จะออกประมาณนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับผม ซึ่งนานๆทีจะเจอนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถตำรวจทางหลวงเนี่ยจะเป็นพวก Honda Accord Toyota Camry ประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็น Nissan Teana หรืออื่นๆเนี่ยจะหาดูยากหน่อยนะครับผม คนไม่ค่อยได้ใช้กันมากเท่าไหร่ แล้วแต่ที่นะครับผม บางที่ก็ใช้ Nissan บางที่ก็ใช้ Toyota Honda ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็หาดูยากพอสมควรเลยคุณผู้ชม ซึ่งคันนี้ดูแล้วเนี่ยก็แต่งเต็มยศเลยนะครับนะ มีไฟมีทุกอย่างครบหมดนะครับผม ตามสไตล์รถตำรวจนะฮะ ต่อไปนะฮะจะเป็นกระบะก็คือ Mitsubishi แอล สองร้อย Strada คันนี้เป็นสี่ประตูนะฮะ สี่ประตูเป็นตัวแท้นะฮะ ถ้าที่ดูเนี่ยไม่ใช่แปลงนะครับผม ซึ่งก็หาดูค่อนข้างที่จะพอเยอะพอสมควรเลยคุณผู้ชม เป็นรถสเปคแบบใช้งานพวกราชการตำรวจนะฮะ ประมาณนี้เลย ซึ่งก็ผลิตมาเฉพาะกิจโดยเฉพาะนะฮะ ซึ่งนานๆทีจะเจอไหมก็ไม่เชิง แต่ว่าเอาง่ายๆคือไปสอนอไหนก็เจอคุณผู้ชม พวก Isuzu Mitsubishi Nissan นะ ถ้าเป็นยุคก่อนๆเนี่ย ซึ่งปัจจุบันถามว่ามีไหมพอวิ่งไหมก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่คือปลด ปลดประจำการซะหมดแล้วนะครับ ขายทอดประมูลก็เยอะพอสมควรเลยนะฮะ ต่อไปนะฮะจะเป็น Isuzu Dragon Eye ตัวสี่ประตู คันนี้เป็นตัวแปลงนะครับผมก็คือไทยรุ่งยูเดนคาร์นะฮะ แต่ว่าฉบับไทยรุ่งเนี่ยจะใช้ชื่อว่า ที อาร์ Supreme นั่นเองนะฮะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่า Isuzu Dragon Supreme นะครับผม คันนี้ไทยรุ่งทำนะครับนะ ประตูเนี่ยจะกว้างกว่าตัวแท้นะฮะ ซึ่งในช่วงหนึ่งเนี่ยประมาณปี สองพัน สองพันหนึ่ง เนี่ยคือไทยรุ่งก็ยังทำสี่ประตูอยู่แต่ว่าเป็นยุคท้ายๆนะฮะ คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็สนับสนุนเนี่ยซื้อมาหลายคันเกือบทุกที่ในประเทศไทย คือซื้อ ที อาร์ Supreme หรือ Dragon Supreme เนี่ยมาทำเป็นรถตำรวจหลายคันเลย ซึ่งแถวบ้านผมเนี่ยก็ยังพอเจออยู่ยังวิ่งได้อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ทอดประมูลหรือขายต่อแต่อย่างใดนะฮะ คือยังไม่ได้ปลดประจำการ คือยังใช้ต่อได้ยาวๆนะครับผม คันนี้คือภาพจำส่วนมากจะให้ผู้ต้องหาเนี่ยนั่งท้ายกระบะใช่ไหม คือเขาคงไม่ได้ให้นั่งในห้องโดยสารหรอก เสี่ยงโดนปล้นโดนยิงนะครับผม คันต่อไปคือนานๆจะเจอนะครับผม ส่วนใหญ่คือทอดตลาดกันหมดแล้ว ก็คือ Nissan Big M นะฮะ มีตัวทั้งหน้าเหลี่ยมกับจอโค้งนะฮะ จอโค้งก็หมายถึงภายในตัวคอนโซลนะครับผม ทั้งคอนโซลเรือนไมล์จะดูโค้งๆนะฮะ ก็เลยเรียกว่าจอโค้งนะครับผม มีตัวสี่ประตูแบบแปลงนะฮะ แบบแปลงก็คือจะมีช่องกระจกตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ กับตัวที่เป็นตัวแท้นะครับผม ตัวแท้ก็จะเป็นประตูจะสั้นกว่านะฮะ แต่ตัวแท้เนี่ยก็มีแบบแปลงก็มีคือแปลงยังไงให้เหมือนของแท้ก็คือของสามมิตรมอเตอร์นะฮะ เท่าที่ไปดูมานะครับผม ซึ่งคิดว่าแม่แบบเนี่ยจะใช้แบบเดียวกันนะครับผม สี่ประตูนี่คือแบบสเปคหน่วยงานราชการตำรวจหรืออื่นๆนะครับผม คือใช้เยอะมากๆ คือทุกหน่วยงานเนี่ยอาจจะใช้สี่ประตูพวก Isuzu Nissan Toyota เนี่ยมาหลายที่มากคุณผู้ชม แล้วพอผ่านเวลาไปเปลี่ยนคันใหม่ก็ทำการขาย ต่อไปจะเป็น Mitsubishi เช่นกัน แต่ว่าจะเป็น Mitsubishi แอล สองร้อย Cyclone นะฮะ ซึ่งตัวนี้ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้ ก็เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะฮะ สี่ประตูเป็นตัวแท้นะครับผม ตัวแท้ผมดูออกนะฮะ ก็จะเป็นตัวสเปคใช้งานเฉพาะกิจเหมือนเดิมนะฮะ สเปคหน่วยงานตำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอน้อย น้อยมากนะสำหรับไซโคลนเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเจอเนี่ยจะเป็นสตาร์ด้ามากกว่านะฮะ ซึ่งรูปเนี่ยเอามาแค่สองรูปพอ เพราะว่ามันหาดูยากจริงๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เยอะเท่าสตาร์ด้ากันมากเท่าไหร่หรอกนะครับ คันต่อไปจะเป็นรถของกองปราบปรามนะฮะ เป็น นิสสันเซดิก วาย สามสิบ นะครับผม เป็นเรือธงรถคันใหญ่ของสยามกลการตอนนั้นเลยก็ว่าได้นะฮะ ที่นำเข้ามานะครับผม ก็ถือว่าเป็นรถที่หรูหราที่สุดในยุค แปดสิบ ได้นะฮะ หายากมากคุณผู้ชม รู้สึกว่าจะมีแค่สองคันในไทยมั้ง จะมีคันสีนี้กับสีส้มนะฮะ ที่เป็นเซดิกนะครับผม ตัว วาย สามสิบ นะ ยุคนั้นในยุค แปดสิบ เนี่ย ถ้าคนจะซื้อรถประมาณนี้ได้คือคนต้องมีใจถึงไว้นะ คือใจถึงต้องซื้อแบบ พวก Nissan Cedric Toyota Crown ประมาณนี้นะ พวก Benz อะไรพวกนี้คือแบบว่า Mitsubishi Galant เนี่ยต้องใจถึงจริงๆ ถึงจะซื้อได้นะครับนะ คือ มันแพงมากแพงกว่าพวก Bluebird ซะอีก ก็ยังถือว่าเก็บรักษาได้ดีอยู่จนถึงปัจจุบันนะฮะสำหรับรถตำรวจ Nissan Cedric คันนี้นะครับผม คือมันอยู่แค่ไม่กี่คันนะ ส่วนใหญ่ถ้าเจอเนี่ยก็จะเป็นคันสีฟ้านะฮะ คือเป็นตัวหลักเลยคุณผู้ชม คันต่อไปจะเป็น Nissan Sylphy ประมาณปี สองพันสิบสอง ได้นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นของพวกตำรวจนครบาลตำรวจภูธรนะฮะ ประมาณนี้เลย ซึ่งเกือบทุกที่นะอาจจะมีนะครับผม แต่ว่าเหมือนผมเคยเห็นผ่านๆอยู่บ้างนะสำหรับตัวซิลฟี่เนี่ยก็เป็นสีนี้แหละตัวนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ ซึ่งบางคันก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็พอเจออยู่บ้างตามในข่าวนะ พวกข่าวดังๆอาจจะมีวิ่งผ่านอยู่บ้างในช็อตนะครับผม ก็ถือว่าพอเจออยู่ แต่ว่าไม่ถึงกับหายากมากอะไรนะครับนะสำหรับซิลฟี่ ซึ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะมีโผล่อยู่เกือบเยอะเลย แต่ว่าถ้าเป็นแถวต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีน้อยนะฮะอาจจะมีน้อย หรืออาจจะมีแค่บางที่คุณผู้ชมก็แล้วแต่กันไปนะฮะ คันต่อไปอันนี้มีแค่ภาพเดียวจริงๆ ภาพเดียวในเน็ตเลยก็ว่าได้ เป็น Holden Carly นะฮะหรือ Commodore ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยจะเป็น Carly นะครับนะ เอาง่ายๆ อาจจะเป็น Cefiro เอ สามสิบเอ็ด เวอร์ชันออสเตรเลียเลยก็ว่าได้นะฮะ ในประเทศไทยเนี่ยในช่วงยุคต้น เก้าสิบ เนี่ยเคยเป็นรถตำรวจทางหลวงมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกลับหาดูยากมากๆ เพราะว่าอะไรครับผมมันหายากนะ ตัวแทนจำหน่ายตอนนั้นเนี่ยก็ลอยแพไปทิ้งแพให้กับคันนี้ไปนะฮะ ก็เลย หาอะไรยากพอสมควรก็เลยขายทอดตลาดไปเกือบทุกคันเลยนะ ปัจจุบันเนี่ยก็หาดูยากมากๆแล้ว ถ้าเป็นบนถนนจริงๆอะนะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ก็คือการพูดถึงรถตำรวจในยุค เก้าสิบ ทั้งเก่าและใหม่ที่หาดูยากนะ รุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีนะครับผม แต่ว่ามันใช้น้อยนะฮะ อาจจะใช้น้อยแบบสุดๆเลยก็ว่าได้คุณผู้ชม หรืออาจจะมีแค่บางที่นะฮะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย เพราะว่า พวกรถหน่วยงานรถตำรวจหรือเฉพาะกิจเนี่ยผมไม่เก่งจริงๆเลยนะ คือผมอ่อนมากคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีการให้ข้อมูลก็ให้ข้อมูลมานะครับนะ เพราะผมอ่อนรถตำรวจจริงๆ คือรถพวกหน่วยงานเนี่ย พวกรถตำรวจนี่คือผมจะไม่ยุ่งเลยนะ รถพยาบาลอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือผมไม่ยุ่งเลย เพราะว่าผมไม่เก่งนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ทั้งเก่าและใหม่เป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับผมที่เอามาเล่าให้ฟังนะ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ